อันนี้ที่ร้าน Golden Place นะคะ คุณพี่จากมูลนิธิสภากาชาดชัย กาชาดไทยนะคะ มาขายสลาก สลากบำรุงสภากาชาดไทยของปี 68 นะคะ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก ซื้อสลาก เนี่ยค่ะใบละ
ฉบับละหนึ่งร้อยค่ะ
อ่า ซื้อสลากฉบับละ 100 นะคะ
เล่มละหนึ่งค่ะ
ก็จะมีรางวัล เนี่ย แล้วก็ อ่า ที่ไหนนะคะ ที่ประกาศเมื่อไหร่ยังไงนะคะ?
อ๋อในงานกาชาดนะคะ ออกรางวัลในงานกาชาด
อา
วันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะยี่สิบเอ็ดธันวาค่ะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศธันวาคม
อา ที่สวนลุมไหมคะ?
ค่ะ
ใช่
อ
ใช่ค่ะ
ค่ะสวนลุมหน้าห้องสมุดอะค่ะ
า ค่ะ
ค่ะ แบบยกยกเล่มก็มีนะ
ก็
ถ้าถูกรางวัลใหญ่เราจะโทรไปแจ้งนะคะ
คะเล่มละหนึ่งพันบาท
อาถ้าถูกรางวัลใหญ่
ให้มารับรางวัล
โอเค
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ถ้าถูกรางวัลใหญ่จะโทรไปแจ้ง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ารางวัลทั่ว
ยก
ๆ ไปนี่คือ
ก็ตรวจได้ในหนังสือพิมพ์ก็ได้เว็บไซต์ก็ได้ได้หมดเลยค่ะ
อา เว็บไซต์ของ
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
สภากาชาด
จะมีด้านหลัง
ในนี้จะมีบอกรายละเอียด
ค่ะ
ใช่
มีบอก
อยู่
ค่ะ มีบอกรายละเอียดนะคะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ ว่าอะไรยังไงบ้างนะคะ
จ้ะ
ค่ะ ถ้ายกเล่มได้นะ
ได้เลย
เล่มละพันค่ะ
เล่มละ 1,000 โอเค มีทั้งหมด
สิบใบ
10 ใบโอเค
สิบใบค่ะ
หนูขอ 1 ใบ
ค่ะเบอร์ขอเบอร์โทรด้วย
ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณพี่
ค่ะ ค่ะ
อา
ขอบคุณ